เอ่ออย่างเช่น วัสดุภายในครัวเรือนอย่างเช่นหม้ออลูมิเนียมหรือหรือว่า คงจะเป็น หม้อผสมตะกั่วเพื่อหลอม เมื่อทำปฏิกิริยากับกระแสไฟ มันจะเกิดการกัดกร่อน มันจะเกิด มันจะทำให้เกิดสารตกค้าง ซึ่ง มันจะอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้า ทดสอบดูแล้วมันมีฤทธิ์กัดกร่อน มันก็เป็นอันตรายสำหรับ การประกอบอาหาร ก็ทดสอบง่ายๆมันจะไม่ แม่เหล็กมันจะไม่จับตัวไง ถ้าเกิดว่าเป็นวัสดุที่ ทำร้าย เพราะว่า มีความขัดแย้งกับไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่ของไอ้ใหญ่มันใกล้ตายแล้วไง มันก็เลยตอบโต้แบบรุนแรงเลย รอบเลย ก็ตัวอย่างอลูมิเนียมตอนนี้ตอนที่ผมไม่อยู่อันนี้หม้อเก่า ก็ลองกัดกร่อนด้วยกระแสไฟดู ไม่ว่าจะ เอ ซี หรือ ดี ซี มีการกัดกร่อนด้วยกระแสไฟ ก็คือมันมีสารตกค้างแน่นอน ก็ต้องย้ายธาตุ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ในภาชนะไหนบ้าง แต่ หม้อไฟฟ้าหม้อหุงข้าวที่เพิ่งซื้อมาใหม่ก็แน่นอนอยู่แล้วเป็นอลูมิเนียมผสมตะกั่วแน่นอน มันจะมีฤทธิ์กัดกร่อนไง ก็คงต้องใช้ทดสอบกับเหล็กมันมีเหล็กอยู่ชิ้นหนึ่ง แม่เหล็กมันทำงานได้ไง ถ้าอย่างนั้นหม้อนั้นมันใช้หม้อหุงข้าวนั้นใช้งานได้ ที่มันใช้งานไม่ได้เพราะว่ามันมีฤทธิ์ไง มันมีฤทธิ์ไม่ดี มันมีฤทธิ์กัดกร่อนไง มันมีมันมีสารตกค้าง สำหรับ กินอะไรก็แล้วแต่ เพราะดูจาก อายและก็ฟองอากาศเวลามันเวลาหุงข้าว